เป็นการกลับสายน้ำอยู่ในช่วงบ่าย ธิดาสมนึกครับร่องน้ำสีแดงพญานาคราชออกมาแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วครับบอกหมาไม่หลีไม่หลละพี่น้องเอ้ยไม่ท้อไม่แท้ไม่เหลียวไม่แหลไม่แขต่อสายตาใครบางคนแล้วครับพี่น้องชาวเลยว่าแล้วก็ลงผายแบบเต็มใบใส่ที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ตกรอบขอบสนามนะจะถีเอานี้บริว่าสมนึกจะสู้หรือไปกับพญานาคราชหรือว่าจะยอมศิโรราไปเล่นประเภททุยขอเอาละไว้เอาละว่าเริ่มจะคุยกันไม่ลงตัวแล้วนาคราชเริ่มจะขยับหนีแล้วหนีแล้วเรือสมนึกเบียดมาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูตอนนี้ธิดาสมนึกบอกว่ายังใส่กันมาจัดๆเลยไม่ต้องพูดแล้วคุยโอ้โหบอกกันเหมือนตะขาพันตีนมิดมือรับหลังกันแล้วจับนี้ธิดาสมนึกเบียดจี้ธิดาสมนึกเบียดจี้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 เข้ามาอยู่ในใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมว่ายังไงรอบนี้ดังนาคราชกับสมนึกกับนาคราชระหว่างเปลี่ยนทางน้ำนั่นว่านาคราชจากมุมน้องมันอยู่สายน้ำเงินว่ายังไงโขขี้สูสีใส่กันมาต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างไปไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างนี้ระหว่างธิดานาคราชกับสมนึกกับนาคราชสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน 40 ฝีพายคู่ที่ 8 เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือธิดาสมนึกร่องน้ำแดงกับเรือพญานาคราชร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือพญานาคราชเป็นฝ่ายชนะค่ะ